โดยกะสบายดีสบายดีสวัสดีเพื่อนพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและทั้งต่างประเทศนำพี่น้องโดย มาพบมาพ้อในช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้ว มาพบมาพ้อเฮาในมื้อนี้ สาวเงินก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ออกไปทางใดเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวเงินอยู่นาเนาะ ก็มาพบมาพ้อในช่องเฮาในมื้อนี้ สาวเงินก็มาบอกพี่บอกน้องเรื่องอาการของสาวเงินเป็นเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย ว่าสาวเงินยังเมื่อยเนาะ ก็เลยซื้อยาบำรุงมากินพี่น้อง นี่กินน้ำสโลแดงเนาะ มาชงใส่น้ำกินพี่น้อง เพิ่นว่า แพทย์หมอเพิ่นบอกว่าให้มันมีแฮงเนาะ นี่แหละพ่อพี่น้อง ก็ให้มันมีแฮงเนาะ กินน้ำสโลแดงพี่น้อง ชงให้กินเลยก็มีน้ำอันนี้สาวเงินก็บ่ฮู้กันเนาะ ไปซื้อยามาใหม่อีกเลยพี่น้องเนาะ แล้วก็ยากันซี่พี่น้อง แช่ใส่น้ำเนาะ แล้วก็ซองยาอันนี้สาวเงินก็บ่ฮู้ว่ายาอีหยัง สาวเงินอ่านมันก่อนเนาะ อันนี้แหละแช่ใส่น้ำกินให้มันมีแฮงพุ่นนะพี่น้อง เป็นซองเนาะ ซองหนึ่ง 5,000 กีบบ่ แช่ใส่น้ำกินเนาะ แล้วก็มียาอมพี่น้อง เพราะว่าสาวเงินน่ะเมื่อย แล้วก็หายใจฝืดนำเนาะพี่น้องเนาะ ยาอมนี่หายใจฝืดพี่น้อง สาวเงินรู้สึกว่าหายใจฝืดแล้วก็เมื่อย แล้วก็น้ำสโลแดงนี่แหละที่สาวเงินกินในตอนนี้ ก็เมื่อวานนี่ก็เมื่อยแฮงเนาะ ก็เลยเมือสักยาวิตามินนำ เข็มหนึ่ง 55,000 แล้วก็เพิ่นบอกว่ามีความดันขึ้นสูงเนาะ ก็กินยาความดีความดันนำ แล้วก็ตอนมื้อเช้านี่ก็ซักอีกวิตามินพี่น้อง กับยาดีไข้เนาะ ยาดีไข้เพิ่นบอกว่าไข้สาวเงินยังบ่ลด แล้วก็เลยซักยาดีไข้นำ วิตามินนำพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวเงินแบบรู้สึกว่าเมื่อย เดี๋ยวนี้นะ รู้สึกว่าจับแจก รู้สึกว่าเจ็บพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ ตะกี้คือบ่ได้รู้สึกเจ็บ สาวเงินจับใส่แบบนี้แบบคือเจ็บ คือแบบกระดูกเป็นหยังช้ำไปซี้นะ เจ็บเนาะ นำตีนนำมือ สาวเงินก็บ่ฮู้ว่าก็เจ็บในท้องในหยัง เจ็บเมื่อยพี่น้องเอ้ย ไปกวดเพิ่นบอกว่าหัวใจเต้นช้า หัวใจเต้นปกติ แล้วก็หลอดลมอักเสบ แต่ว่าสาวเงินก็เมื่อยเนาะ แต่ก็มาสอนสู่แม่เพิ่นฟังนะ เพิ่นบอกว่าแม่เพิ่นน่ะย้านเป็นกรรมพันธุ์ว่าซั่นเนาะ คือทางแม่เพิ่นนี่ก็แต่เพิ่นยังสาว ทันได้มีครอบครัว เพิ่นก็เคยเป็นแบบที่สาวเงินเป็นพี่น้อง รู้สึกว่าเมื่อยในหัวใจนะ เวลาเฮานอนเนาะ แล้วก็เจ็บงอนโลด แล้วก็หัวใจเฮานี่ หรือว่ากระตุนกระโตเฮานะ เลยเนาะ เบิดเลย แล้วก็เวลาเมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮง หรือว่าอัน เมื่อยแฮงแหละ แล้วก็โตเฮานอนแม่นหยังมันก็รู้สึกว่าโตนี่ คือว่าโยนเหยียนโยนเหยียนโยนเหยียน รู้สึกว่าโตสั่นเนาะ แบบคือหัวใจเฮาไกวพี่น้องเอ้ย แบบโยนโยนโยน แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อยแฮงเนาะ แต่ถามแม่เพิ่นแล้ว อาการแม่เพิ่นก็เคยเป็น เพิ่นก็บอกว่ามีแต่ว่าหัวใจนี่ก็แม่น แต่ว่ามันพะ แต่ร่างกายเฮา พักผ่อนบ่เพียงพอแล้วก็แม่นเนาะหัวใจเฮาเมื่อย ก็เลยเฮ็ดให้เฮาเมื่อยมาเลยพี่น้อยแม่เพิ่นบอกว่าบ่ขาดยาบำรุงเนาะแต่ก่อนเพิ่นเป็นก็ กินยาบำรุงอยู่ตลอดพี่น้อย พวกบำรุงเส้นประสาทพวกบำรุงสมองก็แม่นเนาะบำรุงเลือดเพราะว่าถ้าขาด พวกบำรุงนี่ก็เกิดอาการมาคือเก่าพี่น้อยต้องกินทุกเดือนเนาะพวกที่บำรุงประสาทบำรุงสมองบำรุงเลือด พวกที่มีวิตามินในเลือดเนาะเพราะว่าเลือดสาวเงินบ่ดีแต่ได้มาแล้วเนาะ เป็นน้ำกรรมพันธุ์ก็แม่นทางแม่เพิ่นก็ตั้งแต่เพิ่นยังเด็กยังน้อยเพิ่นก็เป็นพยาธิแบบเดียวกับสาวเงินพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำเลือดน้ำยาเขาก็แม่นเนาะตั้งแต่เลือด พ่อเลือดแม่ที่พาเป็นมาเลือดบ่ดีพี่น้อง เลือดบ่ดีเลือดขาวเลือดหยังก็ได้พี่น้องเอ้ยก็เลยมากินนี่เนาะ พวกบำรุงวิตามินเอาเนาะเพื่อก็ให้ฟื้นฟูร่างกายเฮามันบำรุงเลือดให้มีแฮงก็หวังว่าสาวเงินคือสิดีขึ้นในไวๆนี้พี่น้องเอ้ยสาวเงินก็ อยู่ซื่อๆเนาะอยู่ไร่อยู่นาเลยก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะมันเมื่อยพี่น้อง ก็อยากออกไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ถ่ายคลิปก็ช่วงนี้ขาดๆเขินก็ยังบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งปานใดพี่น้อง ก็อยากออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เนาะ มีกินพวกนี้แหละพี่น้อง นี่น้ำสะโลแดงก็ส่งไว้เดี๋ยวสาวเงินสิกินก่อนเนาะ รู้สึกว่าเมื่อยก็เจ็บในตุนในโต เวลาเรานอนก็แบบเจ็บบ่เลยนะพี่น้องเนาะเจ็บขึ้นมาแล้วก็เจ็บงอนโดดขึ้นมาเนี่ยแบบเรานอนคือหยุดหยุดหยุดแบบมันย้อนหยุดหยุดหยุดคือ คล้ายๆคือเราเป็นวินแต่บ่แม่นเป็นวินนะแบบคือน้ำเพื่อน้ำใดคือมีคนมา ก่อยมาโยมในโตเฮาพี่น้องแบบเมื่อยแฮงเนาะแบบหัวใจมันก่อยแล้วมันโยนโยนโยนบนกระโตเลยแบบ รู้สึกว่าเมื่อยลอยแฮงเนาะแล้วเจ็บ ในหน้าเอิกพี่น้องมันย้อนหยุดหยุดแบบเจ็บในหน้าเอิกแฮงเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อยพี่น้องบอกได้คำเดียวว่าเมื่อยเนาะ แต่ยังบ่แข็งแรงก็หวังว่าสาวเงินคือสิดีขึ้นในไวๆนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ช่วยฟื้นฟู บัดนี้ก็ถ้าสาวเงินมีเงินมีหยังเนี่ยก็ กินยาบ่ให้ขาดเนาะเพราะว่าขาดยาวิตามินหรือผู้บำรุงเส้นประสาทนี่บ่ได้เด้เนาะ เพราะว่ายอมรับอยู่ว่าคือสิแม่นประสาทแล้วก็เป็นน้ำเลือดเฮาเลือดบ่ดีเลือดจางแห้งเนาะสาวเงินนี่เลือดจางเลือดเหนียว พอไปกวดไปหาหมอยามใดเพิ่นบอกว่าเลือดเหนียวแห้งเลือดจางเนาะต้องได้เข้าน้ำหรือว่าบำรุงอยู่ในตลอดเวลา สมมาในตลอดเวลานะเพิ่น แบบ เดือนหนึ่งสองเดือนให้เข้าเทื่อหนึ่งเนาะน้ำหรือว่าน้ำสโลมหรือว่าน้ำเกลือพี่น้องถ้าว่าบ่เข้ามันก็เฮ็ดให้ร่างกายเฮาเมื่อยอ่อนเพลียเนาะถ้าว่ามันเป็นแห้งแล้วเอาคืนมาก็ยากพี่น้องถ้าว่าเฮาปัวไปเลยหรือว่าบำรุงมันตลอดมันร่างกายเฮาสิฟื้นฟูขึ้นมาเลยเนาะ ถ้าเฮาบ่ปัวบ่หยังมันบ่กินพวกบำรุงก็ เฮาเฮ็ดเมื่อยในหนักในแบบเฮาเป็นก็ถือว่าดนเนาะเพื่อสิฟื้นฟูมีแฮงขึ้นมาได้พี่น้องเอ้ย มีแต่กินของพวกนี้แหละหวังว่ามันสิดีขึ้นเนาะหวังว่าสิมีเหือมีแฮงขึ้นพี่น้องเอ้ย เลือดบ่ดีเนาะสาวเงินแบบเห็นหยังก็ถ้าว่าเมื่อยแห้งคือหงุดหงิดคือจังหายพี่น้อง แบบเห็นหยังมากคือแนวบ่เป็นตาสิหายนะแบบมีหยังผิดใจเด็กหน่อยคือว่าอยากหายแบบใจลุกวีแต่ก็ ยามเฮาอยากหายแต่ก็เมื่อยเนาะบด บัดอยากจะหายแต่รู้สึกว่าใจได้บุบวาบบุบวาบแล้วก็เมื่อยโตสั่นเนาะพี่น้องบัดนี้ แบบว่าง่ายๆคือประสาทเนาะเส้นเลือดประสาทก็แม่นเลือดบ่ดีก็แม่น ประสาทนะเว้าหยังกับ แบบบางเทื่อเมื่อยแห้งอะนะมีคนที่มาเว้ามาเสาะในสมองนี่คือเมื่อยเนาะ ในจิตในใจทางเงินเลยกับพวก ไปเฮือนดีเฮือนหยังเนาะหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นเฮือนดีหรือว่าคนตายคนเสียชีวิตพี่น้อง ทางเงินไปบ่ได้เนาะไปแล้วมันแบบเมื่อยหัวใจนี่คือโยนหินโยนหินกับเห็นคนล้มคนตายเกิดอุบัติเหตุอยู่ในโทรศัพท์มือถือนี่ก็บ่ได้พี่น้องไอ้พวกนี้เนาะ ไปเนาะแบบ ตกใจนะแบบเมื่อยแบบตกใจแกมหัวใจเนี่ยก็ถือว่าแม่นแต่ก็ห่างไกลให้บ่สมบูรณ์เนาะ เป็นแบบประสาทอะนะแบบตกใจง่ายง่ายตกใจไว แต่ก็เมื่อยไวพี่น้อง ไผมาเสาะสมองเสาะจิตเสาะใจนี่บ่ได้เนาะ มีแต่แบบเฮ็ดให้สว่างสว่างจิตใจ มันจึงมีแฮงฟื้นฟูถ้ามีเรื่องกลุ้มใจหรือว่าอุกใจปวดหัวขึ้นมาทันทีเลยพี่น้องเลยปวดหัวแล้วก็แบบ เนี่ยบ่ค่อยสิเป็นตาหายบางเทื่อก็อยากหายเนาะยอมรับอยู่ว่าอยากหายไวแต่ก็พอหายไปแล้วก็เมื่อยแล้วบัดนี้ หัวใจเฮานี่แบบเมื่อยโยนหยินโยนหยินเนาะบุบะบุบะบัดนี้ เป็นน้ำเลือดได้ก็แม่นเนาะเป็นน้ำเส้นประสาทได้ก็แม่น ที่สาวเงินเรามาเนาะอาการของสาวเงินเป็นเมื่อย ถ้าว่าเฮาบำรุงอยู่ในตลอดก็บางว่ามันสิดีขึ้นพี่น้อง แล้วก็พยาธิที่หมอบอกมากะ แกมกันนั่นแหละ มันแบบหลายอย่างหลายแนวเป็นแน่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เจ็บโอ้เนาะเจ็บเจ็บ เฮานอนนี่เจ็บขึ้นมานี่แบบหงุดหงิดหงุดหงิดพี่น้องแบบอยู่ยากเนาะอึดอัดใจหั้นนะ เดี๋ยวพอดีอยู่ยากแบบอึดอัดใจแบบปวดชั่วโมงชั่วโมง คันมีแนวบ่ ขัดข้องใจเนาะหรือว่ามีแนวที่สาวเงินบ่เข้าใจนี่ก็แบบอึดอัดใจนี่คือแบบเมื่อยขึ้นมานะ หัวใจนี่คือบุบะบุบะเมื่อยขึ้นมาแล้วก็ มีแนวอยากหายคือว่าอยากหายไวพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพ่อพี่น้องสาวเงินก็มาเล่าเรื่องให้พี่น้องได้ฟังกันเล็กเล็กจังหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็คือทางแม่เพิ่นว่าเพิ่นเคยเป็นอยู่ตั้งแต่สาวเงิน แต่เพิ่นยังน้อยเนาะจ้าแต่เพิ่นยังเป็นสาวท่านได้สร้างครอบสร้างครัวเพิ่นก็เป็นพี่น้องเอ้ยเลือดยางบ่ดีมาแต่พ่อแต่แม่เนี่ยก็แม่นเนาะสาวเงินนะ แต่เพิ่นก็เป็นพยาธิโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างแม่ก็แบบเป็นแบบเดียวกันเลย ตั้งแต่ข้าวไม่เฒ่าสาวเงินเพิ่นแหละพี่น้องเป็นโรคหัวใจนี่ก็ได้เนาะแบบเมื่อยไวหั้นนะก็เลยติดต่อเนื่องถึงลูกถึงหลานมาจน ฮอดทุกวันนี้เลยพี่น้องเอ้ย พวกที่เมื่อยไวเนาะเส้นประสาทเนี่ยก็แม่น หัวใจเมื่อยไวพี่น้อง นอนในหัวใจคือวูบวูบเนาะ เมื่อยบุบะบุบะอยู่พี่น้อง โอเคพ่อพี่น้องเราเรื่องให้ฟังเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย สองก็อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แต่ก็ยังบ่ได้เฮ็ดดอกเมื่อยแฮงจ้ะ มื้อนี้จะเป็นหยังเนาะบ่ายช่วงบ่ายหยังคือรู้สึกว่าเจ็บกระดูกเนาะพี่น้องเนาะ เจ็บในถุนในโต ยาที่หมอเพิ่นวางให้ก็ยังกินบ่ได้เบิดอยู่เพราะว่าสาวเงินกินยาดีไข้แน่เนาะแบบกินยานั่นนี่มันก็เลยแบบยังบ่ทันเบิดพี่น้องเอ้ย คือยามีแฮงเนี่ยมากินบัดนี้ โอเคสาวเงินสิพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งหมาน้อยพี่น้องไอ้บาดนี้เนาะ หมาน้อยสาวเงินกำลัง ได้ใหม่ ก็บ่ทันได้หันปานใดเนาะ เพราะว่าได้ตอนที่สาวเงินช่วงที่สาวเงินไปขายอยู่ในห้างพุ่นแหละ ก็ ฮอดเดือนเนี่ยบ่รู้ว่าจังใดก็ยังทันได้ฮอดเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้เกลือข้าวได้4โตวพี่น้องเอ้ย2โตวตัวแม่เป็นเปี้ยเนาะ อีก2โตวตัวผู้ตัวเทิกนี่แหละ ก็เริ่มหันแล้ว2โตวน่ะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเพิ่นย่างบ่หันพี่น้องเอ้ย แบบย่างแบบเรื่องด่างเรื่องล่างเนาะดิ้นเด็กๆไปเพิ่นย่างแบบบ่หันพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปซนมากันเนาะอยู่ตารางพุ่นแหละหมาน้อย ได้ลูกแล้วพี่น้องได้4โตวเนาะตกการบ่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนจังหน่อยสิลง ไปเบิ่งหมาหน่อยเพราะว่าสาวเงินมักดิดหมาหน่อยแต่น้อยๆมาได้เนาะ สาวเงินเคยอยู่น้ำโพน้ำแม่อยู่ให้อยู่หน้า เวลาหมูมาได้ลูกได้เต้าก็ดิดน้ำหมูน้ำมาพี่น้อง คือว่ารู้สึกว่ามักว่าชอบแบบหมาหน่อยตั้งแต่ใดมาเนาะกับไก่น้อยสาวเงินมักดิดน้ำเป็ดน้ำไก่แต่ก็ ดิดน้ำหมาน้อยพี่น้องหมาน้อยแต่กลัวหมูเนาะแบบ ผมเป็นตะแพงนะออกอะไรมาใหม่เนาะเดี๋ยวสาวเงินสิพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งหมาน้อยสาวเงินได้เนาะว่าสิ ใหญ่ส่ำใดพี่น้อง บ่ฮู้ว่า สองตัวที่เพิ่นเป็นเปี้ยนะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิย่างได้หรือบ่ตอนบัดใหญ่มาเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกัน นี่จะพาพยายามกินแนวบำรุง หรือว่ากินยาบำรุงเลือดแต่ละเดือนพี่น้องเอ้ย หน่วยค่ะนอกจากก สาวเงินกินน้ำบ่ค่อยหลายก็พยายามกินน้ำนะเพราะว่าสาวเงินกินน้ำบ่ค่อยหลายเนาะหมอก็ ไปทางใดเพิ่นก็บอกว่าให้กินน้ำหลายๆสาวเงินกินน้ำบ่ค่อยได้หลายพี่น้องเอ้ย ร่างกายเฮาก็เลยอันนั้นเนาะถ้าสาวเงินอดข้าวนี่แบบลดหุ่นลดหยังคือบ้านคือเมืองเพิ่นนี่แบบบ่ไล่ได้นะพี่น้องเอ้ย ถ้าอดข้าวหรือว่ากินข้าวบ่ตรงเวลานี่เป็นดอกพี่น้องรู้สึกว่าเมื่อยเนาะหรือว่าท้องเฮา กินข้าวบ่เต็มก้องเนาะบ้านเมืองเฮาเว้าก็ได้แบบกินข้าวบ่เต็มอิ่มนะกินเล็กน้อยกินพออยู่ได้สินะก็บ่ได้พี่น้อง รู้สึกว่าตัวเองเมื่อยไวเนาะถ้าว่ากินข้าวบ่เต็มก้องเฮาต้อง แบบลดหุ่นบ่ได้ได้เนาะว่าได้ก็ได้ถ้าว่าสิลดหุ่นคือบ้านคือเมืองเพิ่นแบบ ยอมกินข้าวจังซี่นะบางเทื่อตอนแลงก็บ่กินข้าวบางเทื่อกินเล็กน้อยแล้วก็ยาเนาะคือถือว่าบ่ได้ ถ้าย้อนยังบ่ได้กินหน่อยนะมันเมื่อยพี่น้อง ร่างกายแฮ่งสิเพลียลงเนาะ ถ้าว่าลดหุ่นคือหมู่นี่ มีแต่กิน พยายามกินเรื่อยๆ ดีที่สุดพี่น้อง สำหรับร่างกายของสาวเงินเนาะ โอเค เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งหมาน้อยกันเลย พ่อแม่พี่น้อง อยู่ที่ตารางพุ้นแหละเนาะ นี่ลูกหมาตัวนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาสิไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ สองตัวน่ะเป็นเปี้ย บ่ฮู้สิใหญ่มานั่นสิย่างได้หรือบ่ นี่แหละ ตะกี้เพิ่นก็ได้อยู่กองเฟืองพุ้นเนาะ เลยย้ายมานี่พี่น้อง นั่นๆๆ ออกมาแล้วพี่น้อง นี่เนาะ ตัวนี้ สองตัวแบบย่างบ่ได้พี่น้อง ย่างก็เป็นแนวนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าใหญ่มานี่สิย่างได้หรือบ่ ผู้ตัวนั้นก็ได้ ใช่ ใช่ ไปเบิดอะ นี่เนาะ นี่ย่างบ่ได้พี่น้อง ก็แต่อีบาปเนาะ ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดคือกัน แบบย่างกระทาดกระเทือได้นี่ บัดหมู่สองตัวย่างได้เนาะ อีกสองตัวนะย่างบ่ได้พี่น้อง ย่างก็ค่อยแบบกระทาดกระเทือแบบนั้น กินนม กินนม นี่สองตัวนี่บัดหันเนาะพี่น้อง นี่สองตัวนี่ตัวเถิกเนาะ ก็ตัวนี้ตัวแม่ ตัวแม่สองตัวถือว่าย่างบ่ได้ นี่ ย่างแบบบ่ได้เลยเนาะ กระทาดกระเทือ มา มากินนมปะ ยังบ่ทันได้เกลือข้าว ยังบ่ทันได้หันคักพี่น้อง แข้งขาเพิ่นจักเป็นจั่งใดแบบย่างบ่ได้ กระทาดกระเทืออยู่ นี่เนาะ บ่จักในสิเฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะ สองตัว ตัวนี้กับตัวนี้ตัวแม่ แต่ย่างบ่ค่อยได้ ย่างกระทาดกระเทืออีเลือไป อีกสองตัวนี่แม่นตัวเถิก เดี๋ยวหันเบิดพี่น้องเอ้ย สองตัวนี้เนาะ แม่มันเนี่ยเปลี่ยนแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลือเท่านี้นะ กับอีกหมาสองตัวที่ยังบ่ได้ลูก กินนมเนาะ เพิ่นอยากกินนมหยาบๆ อยู่นี่ ดิ้นเดือกดิ้นเดือกนี่พี่น้อง ย่างยากเนาะหั่นน่ะ ไปย่างได้ลืบหนึ่งในล้ม ย่างไปหน้อยหนึ่งในล้มเนาะ โอ้โห สิเฮ็ดจั่งใดคือกัน ไปแล้ว พอดีส่ำหนูน้อยเนาะ ได้ใหม่พี่น้อง ตัวนี้น้อย แต่ก็ยังหัน ยังค่อยกว่าได้ปีกายเนาะ ตัวนี้นะ ได้ปีกายนี่คือแม่มันนี่แหละ น้อยๆ พี่น้อง เพราะว่าได้เจ็ดโตเนาะ เจ็ดโต วันนี้ได้สี่โต ถือว่ามันได้ลูกหลายก็เลยจ่อย อันนี้ถือว่าได้หน่อยเนาะ สี่โตธรรมดาพี่น้อง สามสี่โตเนาะ พอดีส่ำหนูน้อย นี่เนาะพ่อพี่น้องโตน้อยๆนี่สิมาเบิ่งนำกัน ย่างได้แนวค่อย เกลือเพิ่นสิใหญ่จักสิใหญ่โดนปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มันเบื่อเกลือเขาอยู่ นี่ มันกินนมอยู่ เบิ่งนะเบิ่งนะ กินนม ปึ๊บ นี่ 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 เบิ่งหน้ากล้อง เบิ่งหน้ากล้อง นี่ นี่ พอดีเป็นแต่แพงนะพี่น้องเนาะ หมาน้อย หากได้ใหม่ๆ จุด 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 นี่ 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 เบิ่ง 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 ถ่ายรูป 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 เบิ่ง ถ่ายรูปก่อน นี่ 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 เบิ่งกล้อง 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 สบายดี นี่ นี่ เบิ่งหน้าดูค่ะ เบิ่งหน้าดู อู้ นี่ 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 โอเคนะพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พ่อพี่น้อง สาวเงินก็หยอกหมู่หยอกหมาเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นา ก็บ่ได้ไปทางใดช่วงนี้พี่น้อง เอาไปกินนมอีกไป กินนมทันอิ่มเลยเนาะ บ่ได้ซื้อนมมาเติมพี่น้อง นมแม่ก็บ่อยากแฮงปานใดพี่น้อง นมแม่บ่ค่อยมีเนาะ คันว่าซื้อนมกินเติมนี่มัน หมาน้อยเฮาก็สิใหญ่ไวแหน่จักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีเนาะ พ้อกันในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอตัวลาไปแล้วเนาะ